ไม่ต้องบินไปถึงเวียดนาม ไม่ต้องบินไปถึงเกาหลี นี่คือสิ่งที่ฉันตามหา ที่เกาะสมุยก็มี hair spa สไตล์เวียดนาม เปิดให้บริการแล้วครับ เริ่มต้น สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ฟังไม่ผิดครับ นี่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ที่นี่มีทั้งครัวซา massage body scrub มาสหน้า นวดหน้า และอื่นๆอีกมากมายครับ ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้ามีทำเล็บด้วย เดี๋ยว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 ครับทุกคน น้องออยจะพาเพื่อนๆไปรู้จักที่นี่ คือที่ไหนของเกาะสมุย ราคาไม่แพงด้วยนะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดบันทึกให้น้องออยด้วยนะ นี่ คัดมาให้แล้วทุกคนที่มันมีครบทุกอย่างในร้านเดียว แล้วก็ไม่ต้องแพงอะไรมากเนาะ ถูกและดี มีที่นี่ เธอและน้องออยไปกับเพื่อนมา ถูกต้องมาก เขามีสองสาขา ตอนนี้จะเปิดเป็นสาขาที่สาม เดี๋ยวพาไปสาขาที่สองเนาะทุกคน ปักหมุดนะครับ ร้านมีเธอแคร์แอนด์มัสซาจ อยู่ที่บางรัก ทุกคนตรงเขาทำถนนหนทางนี่แหละ ตรงข้ามกับ เซเว่นตี้ไนน์ บีชคลับ ส้มๆเลยนะครับ ร้านทางเข้าป้ายดำๆแบบนี้เลย เดี๋ยวน้องออยขึ้น contact ไว้ที่คลิปแล้วกัน แล้วก็ใต้คลิป location ให้หมดทุกอย่างเลย พวกเธอก็โทรไปจองเอาเองนะ จะทำ hair spa นวดหัวนวดผมให้ทุกคน นวดหน้าครัวซาทุกอย่างเลย body scrub มาถึงพี่ๆพนักงานก็ต้อนรับอย่างน่ารักเลยทุกคนดูบรรยากาศ โหข้างในตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ อามาถึงพี่ๆก็พาทัวร์นะครับ ว่ามีห้องอะไรบ้าง ห้อง hair spa ห้องนวด ห้อง body scrub ห้องมาสหน้า ห้องครัวซานะครับนี่เนาะ บรรยากาศดีสวยงามนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นผ่านนะครับ หอมทั้งร้านเลยทุกคน แอบกระซิบนะครับ ตอนนวดแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่นี่เนาะ หอม หอมมากๆ <laughs> น้องออยกับเพื่อนบอกจะคุยกันแล้วว่า นี่เธอเขาใช้ของอะไรไม่รู้คือหอมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสครับหรือว่าตัวอโรมาเนาะ อโรมามันก็ดี บางร้านมันก็ มันไม่หอมทุกคน มันต้องเลือกเนาะ จริงๆในอันนี้นะครับ โปรแกรมต่างๆ เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวน้องออยไปพาไปรับชมนะครับ ว่ามีอย่างแหน่บรรยากาศภายในร้านสะอาดสะอ้านนะครับ น่ารักเป็นกันเอง ม่วนจอยทุกคน มีแต่คนอีสานนะพี่น้อง <laughs> มาพ้อในร้านนี้น้องออยกับคนอีสานนะครับ พูดพูดคุยกับพี่ๆพนักงานนะครับ ก็คือคนบ้านเดียวกันเบิด ใครอยู่อีสานมาร้านนี้เลย มาร้านนี้เลยเด้อพี่น้อง ทำดีทำถึง เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างที่นี่นะครับ
อ่า
นี่นะครับอยู่ที่ร้านมีเธอแคร์
ใช่
Health and Massage นะครับ Health Massage พี่พิมพ์ครับที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
วันนี้ก็จะมีโปรแกรมนวดหน้าทรีทเมนต์ผ่อนคลาย
อืม
ก็มีให้เราเลือกเยอะเลยค่ะว่าเราต้องการแบบไหน ยกกระชับขาวใสเนียนนุ่ม
โอ้ โอ้
ราคาไม่ถึงพันเลย
สปาหน้ามีสป
คือใช่ค่ะขั้นตอนเยอะมากสปาหน้าสปาผมมาร์กหน้า
สปาหน้าสปาผมนวดหน้า มาร์กหน้านวดหน้าดีท็อกของเสียอุ้ยมีนี่ด้วยมีนี่ด้วย
after sun body scrub
ขัดขี้ใคร
body scrub แล้วก็นวดออกต่อด้วยน้ำมันมะพร้าว
โอ้ หลายเนาะทุกคน
อาบน้ำน
ที่นี่หลายจริง
ม ขัดผิว อบตัว
โอ
มีครบ้ทุกอย่างเลย ราคาจับต้องได้
นี่ แล้วก็อันนี้ต่อ
อันนี้ต่อด้วยสปาผม
สปาผม
สำหรับลูกค้าที่ถามหาเยอะมากว่าสามารถ
อุ้ยนี่เหมือนที่เวียดนามเนาะที่ดังๆ
อืม สปาเวียดนาม
เออ
ที่มีเครื่อง machine เครื่อง สระผมด้วยผ่อนคลาย
อันนี้เพิ่งเคยเห็นนะแต่เราเราได้เห็นของจริงนะ
ใช่ ที่โปรแกรมเยอะมาก
ว้าว อันนี้น่าสนใจ
น่าสนใจมากลูกค้าถามหาเยอะมากอันนี้แหละ
อืม แล้วก็ยังไม่หมด มีอะไรอีก มัสซาจ
มีนวดต่อคือจบที่ร้านเดียว คือคือมาร้านนี้ครบจบ
อ่ามาแล้วนี่ทุกคน
นวดไทย นวดเท้า มีทุกอย่างเลย
โอเค อ่ะต่อไปเราจะพาเข้าไปด้านใน เสร็จแล้วด้านใน
ใช่
มีนวดไทยนวดออยล์ด้วยทุกคนครบเลย นี่ก็จะมีห้องด้านในต่อนะครับ นี่โซนนี้นวดหน้าสปาหน้า
มีนวด
นวดไทยโอ้โห
นวดตัว
นวดตัวทำเล็บ
ใช
ทำเล็บก็มี
่
เธอ
มีครบทุกอย่าง
ครบมากร้านนี้สวยจบครบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าไปดูกัน
จบมาก วันนี้เราจะพาชม
ห้องด้านใน wash hair
Wash hair
wash hair นะครับทุกคน
โอ้สปา
อู้ นี่ไม่ต้องไปถึงเวียดนามเลยนะเนี่ย
สมุยก็ได้ทำอืม
โอ้สมุยก็มีแล้วนะครับ
จึ้งมาก
เจ๋งมาก wash hair
เลิศตามหามานานในร้าน
ใช่ เอ้ทุกคนบรรยากาศสดๆเลยนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆทำดูนะครับ
ใช่
ไปกับคนสวย
โอ้จึ้งมากมีดนตรีด้วย ผ่อนคลาย อืม
ว้าว มียูนิฟอร์มผ้าถุงให้นะครับทุกคน
ไหน อย่าเพิ่ง
ให้ทุกคนดูบรรยากาศด้านในนะครับ สปานี่ก็คือเขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะ
ร้อนอ่ะ เครื่องสปาผม
อุ้ยน้ำอุ่นนะครับทุกคนน้ำอุ่น
เป็นน้ำอุ่น
ใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนครับ
ต้องให้พี่เขาเท
ใช้น้ำอุ่นจ้ะน้ำอุ่นที่
โอ้น้ำอุ่นนะ
ก็เนี่ยที่เอาออกเราเลยเนี่ย
โอ้ hair spa
อ่าก็คือแบบอ่าสระผมสไตล์เวียดนาม
อืม
อ่า
เดี๋ยว
ก่อนก่อนจะทำการสระนะคะก็คือว่า เราอ่ะ จะต้อง ใช้น้ำเกลือ เพื่อที่จะ
นี่นะทุกคน hair spa ไม่ต้องไปไกลถึงเวียดนามนะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็คืออ่าอันดับแรกเราก็จะ แบบ
โอ
คล้ายๆว่าแบบ
้
ทำให้แบบ ตาความแบบผ่อนคลายของตานะคะ
อืม
ค่ะอันนี้ทีนี้จะ ประมาณนึง <coughs> จากนั้นก็ จะทำกับเสียงดนตรี
โอ
ใช้่
ว้าว
เสียงดนตรีนะคะสักสักพักหนึ่งก็จะ มีอันนี้ให้มันจะมีแบบ เสียงกังวานเป็นเสียงกล่อมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ผ่อนคลายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะจากนั้นก็
พี่พิมพ์ผ่อนคลายไหม
มันก็จะ
ผ่อนคลายมาก
อ่าแบบ
ดีนะ
เบาๆเสียงอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะแบบ
โอ้
สั่น ให้ลูกค้า
ดีมาก
อ่าจะบำบัดด้วยขนน
อืม
กอาจจะแบบ ฟินๆหน่อยนึงนะคะ ของขน
โอ้ หอมไหมพี่พิมพ์
หอม
โอ้ สปาผม
เจ็บบ่ละจ้ะ
สบายนะ นี่นะครับทุกคนก็จะนวดนวดเนาะ สปาหน้ามาร์กหน้านวดหน้าเนาะ ของ
อยู่สาขาสามแกก็จะมี
ในเฉวงไม่ค่อยมีเนาะพี่พิมพ์เนาะ
ในเฉวงไม่มี
สาขาสามแกอยู่เฉวงอะ
โอ้
อยู่ตรงอ่า
ในเฉวงกับฝรั่งถามหาเยอะมาก hair spa
hair spa หายากมากเลยทุกคน
หายากมากฝรั่งถามหาถ้าใครไปเปิดนะปังเลย
เพราะว่าแกกำลังเปิดแกทำแล้วอยู่ตรงอ่าโค้งหัวโค้งวงเวียนอะ
นี่เลย
อื
อืม
หัวโค้ง
ม
hair spa ที่นี่ที่เดียวนะครับ อยู่บางรักเนาะ บางรักนะครับ ชื่อร้านอะไรนะครับพี่
อ่ามีเธอแคร์มาสาดค่ะ
มีเธอแคร์มัสซาจต้องไว้ขึ้น location แล้วก็ปักหมุดให้เนาะ
อ่า ตอนตอนนี้จะเป็นแบบ
สปาเวียดนามนะครับ
จะเข้าจะเข้าอ่า สู่การนวด
โอ
เมื่อกี้เป็น้การสระ
ผ่อนคลายมาก
การนวดนะคะน้องออย
นี่ถึงขั้นตอนการนวดแล้วนะครับ หมักผมกินกุหลาบเหรอครับ
อ่ามันเป็น
หอมอารมณ์
มาร์กด้วยได้ไหมคะ
ได้
เพิ่มมาร์กหน้าด้วยไหมคะ
เอามา
มาร์คเพราะว่า
เอาได้ครับ
ได้
ในสมุยอะมันไม่ค่อยมี present มาร์ค
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง
อืม
มาร์คกับกัวซา
จะเอา ใช่น้องจะเอาคอร์สนี้ lifting and กัวชาแล้วก็มาร์ก
โอเค
โอเคครับได้ครับ
โอเคค่ะ น้อยมาก ถ่ายทุกขั้นตอนใช่ไหมคะ
มีเครื่องโอโซนมาแล้ว
ที่นี่
มีขั้นตอนการนวดเหรอ หอมมากที่นี้ใช้วัตถุดิบหอม หอมมาก
โห เป็นยังไงกันบ้างครับ ผ่อนคลายและมีความสุขกันมากใช่ไหมครับ ร้านก็เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม โทรจอง booking ล่วงหน้าครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด เก้า เก้า ห้า เบอร์เจ้าของร้านหรือว่าพี่แหม่มนั่นเองครับ อันนี้สอบถามเพิ่มเติมในเพจแอปฟ้านะครับ มีเธอแคร์แอนด์มัสซาจเพื่อนก็ไปติดตามในแอปฟ้า ฟอร์บอได้เลย hair spa สไตล์เวียดนามครับ อยากติดต่องานรีวิวน้องออยหลังไมค์ได้เลยนะ แล้วเราเจอกันครับ